เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีโอกาสได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักส่วนลาภทางด้านอื่นยังต้องรอไปก่อนเรื่องของการงานอุปสรรคปัญหาใกล้จะถึงสุดสิ้นสุดแล้วความสำเร็จก็จะค่อยๆปรากฏให้เห็นทีละนิดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่เริ่มเข้าโหมดคู่ชีวิตที่แท้จริงต่างคนต่างเข้าใจกันมากขึ้นส่วนคนโสดเหมือนจะได้พบคนที่ใช่แต่พรหมลิขิตก็ไม่ทำงานสักทีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งสามารถหารายได้ได้มากแต่ก็ต้องระวังเพราะจะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายมากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานช่วงนี้งานเยอะงานหนักงานเข้ามาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวแต่ผลลัพธ์ดีต่อใจอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่เข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างแต่โดยภาพรวมแล้วยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีส่วนคนโสดช่วงนี้ชีวิตของคุณวุ่นวายเลยไม่มีจังหวะคิดถึงเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินการเงินราบรื่นดีไม่ค่อยมีปัญหาแถมยังมีโอกาสมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาอีกด้วยเรื่องของการงานแม้ว่าการงานของคุณจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดให้คุณต้องมึนหัวบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่นานก็จะคลี่คลายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักแปรเปลี่ยนตามกาลเวลาแต่ก็ไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้คุยกับใครบางคนที่มีผลต่อหัวใจของคุณมากๆสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณดีแต่ถ้าควบคุมค่าใช้จ่ายได้ก็จะดีมากเรื่องของการงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้าหากอยากจะทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำแม้ว่าช่วงแรกจะเหนื่อยแต่สักพักก็จะดีอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่เป็นคู่ที่มีความแตกต่างกันมากแต่ก็เป็นความแตกต่างที่ลงตัวส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนดีที่ไม่ค่อยถูกสเปคสักเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีมากจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะประสบพบเจอกับความสำเร็จความก้าวหน้าและความสุขเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักมั่นคงมากไม่มีอะไรมาเปลี่ยนใจคุณได้ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนดีแต่อยู่ที่ว่าคุณจะยอมเปิดใจหรือเปล่าสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวและเป็นการซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยเรื่องของการงานหากไม่ได้ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าการงานของคุณก้าวหน้าและก็ราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาใหญ่อะไรมากมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ ลึกๆแล้วยังมีปัญหาค้างคาอยู่ในใจ ยังไม่หายไปสักที ส่วนคนโสดหากมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณก็จะทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายมาก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินมีโอกาสได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่มาจากความคิดและขยันหมั่นเพียรของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จไกลเกินฝัน กลายเป็นม้ามืดที่มาแบบเงียบๆ แต่เส้นชัยเข้าก่อนใครอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดีอย่างมากๆ หากที่ผ่านมามีปัญหาก็จะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักในช่วงนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ